ทุกคนจำน้ำหนักวันนี้ของอองไว้นะคะ นี่ก็จะมาให้ดูหุ่นของอองนะคะ
เอาจริงนะทุกคนอองไม่ได้อ้วนมากนะคะแต่อองเป็นคนที่เวลากินอะไรเยอะๆอองจะชอบออกตูดนะคะอันนี้คือปล่อยเต็มที่นะทุกคนไม่ได้แบบไม่ได้แบบว่าขมิบท้องเลยนะเดี๋ยวถ้าขมิบจะประมาณนี้แต่นี่คือปล่อยเต็มที่อองเป็นคนที่ชอบออกตูดนะคะเวลากินอะไรเยอะๆจะชอบออกตูดแล้วก็ออกตรงแก้มนะคะแล้วก็ตรงเหนียงอองนะคะจะเยอะมากแล้วก็ส่วนแขนของอองนะคะก็จะเยอะมากหุ่นของอองก็จะประมาณนี้นะคะอองไม่ต้องการอะไรมากนะคะอองแค่ต้องการให้ตรงนี้มันกระชับนะคะแล้วก็หน้าท้องแบนเรียบแล้วก็ให้ตูดมันดูเด้งๆนะคะที่อองต้องการอยากได้
หลังจากที่โดนบูลลี่นะคะเพราะอองอะกลับไปไทยนะคะแล้วก็น้ำหนักขึ้นมาเยอะมากตอนที่อยู่ที่ไทยนะคะ
ก็มีคนทักเยอะมากว่าทำไมอ้วนขึ้นจังนู่นนี่นั่นนะคะอองก็รู้สึกเสีย self แต่เราก็คิดซะว่าแบบเฮ้ยเรามาเที่ยวเราไม่ได้มาลดหุ่นนะเว้ยเรามาเที่ยวถ้าใครที่อยู่ต่างประเทศอาจจะเข้าใจค่ะทุกคนเวลาเรากลับไปบ้านเนี้ยเราเห็นอะไรเราก็อยากกินคือเราอยาก enjoy อะเราเห็นของกินนู่นนี่นั่นเราก็อยากกินมันไม่เหมือนที่แบบอยู่ที่ที่นี่นะคะอยู่ต่างประเทศอย่างเงี้ยหนึ่งราคาแพงสองคือหากินลำบากนะคะมันไม่ได้หาเดินซื้อได้ง่ายเหมือนบ้านเราเนาะเวลาเรากลับไปเราก็กินแล้วน้ำหนักทุกคนก็จะขึ้นคือมันเป็นเรื่องปกติมากๆ
แต่อองก็จะโดนคนถามเยอะมากว่าไปทำอะไรมาอ้วนขึ้นอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเอาจริงๆนะคนไทยไม่รู้เป็นอะไรชอบทักว่าแบบไปทำอะไรมาอ้วนขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็อองอะเบื่อมากคือเราอะไม่เคยถามใครนะว่าแบบเฮ้ยไปทำอะไรมาอ้วนขึ้นเราเห็นนะเราเห็นด้วยตาเราเราดูเรารู้แล้วว่าคนคนนี้อ้วนใช่ไหมเราก็จะไม่ถามเลยว่าแบบไปทำอะไรมาอ้วนขึ้น
คือมันแน่นอนอยู่แล้วทุกคนว่าเขาต้องกินถ้าเขาไม่กินเขาก็คงไม่อ้วนใช่ไหมคือเราเราไม่ควรจะไปถามใครว่าไปทำอะไรมาอ้วนขึ้นโอเคนี่ก็แบบตอนนี้อองก็ตอนนี้อองก็ซีเรียสมากๆแล้วก็กำลังจะลดนะคะทุกคนลดน้ำหนักแต่เอาจริงนะอองอะไม่ได้เป็นคนอ้วนแต่อองอะเป็นคนติดกินขนมแล้วมันจะออกหน้านะคะหน้าอองมันจะออกแต่ว่าหุ่นอองอะคืออองอะไม่รู้ว่าจะโดนไอ้นี่หรือเปล่าถ้าจะถ่ายให้ดูนะหุ่นหุ่นอองก็ยังโอเคอยู่นะคะทุกคนแต่มันจะชอบออกหน้าแล้วก็ออกตูดนะเวลาแบบน้ำหนักอองขึ้นเพราะอองอะติดขนมชอบกินขนมชอบกินของหวานชาไข่มุกนะคะวันหนึ่งอะอยู่ที่เมืองไทยอองกินชาไข่มุกวันละแก้วสองแก้วนะแล้วก็น้ำมูกน้ำหวานอะไรเงี้ยแล้วก็กลับมาแล้วก็จะมาลดละคืออองไม่กะเอาแบบผอมผอมผอมไม่ใช่นะทุกคนอองแค่อยากให้มันดู lean ขึ้นนะคะก็คือแบบไม่ให้มันดูแบบนั่นแหละทุกคนก็อองก็จะไปงานแต่งงานของหลานด้วยช่วง summer ของหลานชายก็เลยกะว่าจะลด ทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะเป็นกำลังใจให้อองด้วยแล้วก็ใครที่จะลดน้ำหนักนะคะทุกคนก็สู้ๆนะคะอองเข้าใจเลยค่ะว่าลดน้ำหนักอะคือมันคือถ้าเราไม่ตั้งใจจริงๆอะเราทำไม่ได้เราจะมาแตกอย่างอองเนี่ยอองเป็นคนที่ไม่เคยไม่เคยคิดเลยว่าจะลดหุ่นคือแบบก็คือแบบกินกิน enjoy ถ้าช่วงไหนที่กินเยอะอองก็จะหันมากินเป็นสลัดกินเป็นผักอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ครั้งนี้นะคะอองจะจริงจังมากๆเลยอองจะลดลดประมาณ
เจ็ดโลแปดโลนะคะถ้าทำได้ถ้าทำได้ถ้าใจจริงๆเลยนะที่อยากทำก็คือสิบกิโลนะคะถ้าองค์ทำได้
อองก็จะพยายามกิน healthy ขึ้นนะคะก็จะพยายามไม่กินของหวานคือแบบจะพยายาม healthy ขึ้นเพราะว่าเบื่อมากๆกับการทักว่าอ้วนไปทำอะไรมาอ้วนขึ้นคือทุกคนมันเสีย self นะแล้วมัน fail นะและอีกเรื่องนึงที่ไม่ควรถามเลยนะทุกคนคืออองไม่รู้อะคือบางเรื่องบางเรื่องอะเราไม่ควรไปถามเขาคือจะใช้คำพูดยังไงดีอะเรื่องบางเรื่องมัน sensitive อะทุกคนเราก็ไม่ควรจะถามอะเออจริงแต่ก็นั่นแหละเนาะก็อย่างที่ว่าการอบรมเลี้ยงดูของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันแล้วก็ความคิดความอ่านแล้วก็
บางคนเขาก็พูดไม่คิดอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็ไม่ว่ากันแล้วก็เรื่องถามเรื่องแล้วก็เป็นอีกเรื่องนึงที่อองโดนถามบ่อยที่สุดนะคะแต่งงานนานแล้วเมื่อไหร่จะมีลูกคือบางทีอ่ะเอาจริงเรื่องแบบเนี้ยก็ไม่ควรถามคือมันเป็นเรื่องที่แบบว่า คืออะไรคนไทยคนไทยคิดว่ามันเป็นเรื่องที่แบบว่ามันเป็นเรื่องธรรมดามันเป็นเรื่องธรรมชาติมันเป็นเรื่องปกติที่ต้องถามแต่อองคิดว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวส่วนตัวมากๆนะทุกคนแล้วถ้าวันหนึ่งอ่ะอองรู้ว่าแบบเขาแบบ โอไม่ค่อยโอเคกับสามีเขาแล้วอองไปถามเขาอย่างเงี้ยแบบเฮ้ยเมื่อไหร่เธอจะเลิกกับสามีแล้วคิดว่ามันโอเคไหมคิดว่าเขาจะถูกใจเขาจะชอบกับคำถามนี้ที่องถามเขาไหมมันก็ไม่ใช่เขาก็คงไม่ถูกใจเขาก็คงโกรธอองแต่คือแบบบางคนเขาก็ไม่คิดอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็เออนั่นแหละ อืมเนาะ พูดลำบากโอเค วกวนพูดไปไกลแล้วจากจากเริ่มต้นการลดความอ้วนกลายเป็นการนั่นแหละค่ะทุกคนตอนนี้อองก็จะลดนะคะวันนี้ก็ เป็นวันแรกที่อองเริ่มนะคะก็ ทรมานนิดนึงเพราะว่าอองเป็นคนที่กินข้าวแล้วติดของหวานชอบกินหวานนะทุกคนแต่อองต้องทำให้ได้เดี๋ยวอองจะเอาหุ่นสวยๆนะคะมาอวดทุกคนในซัมเมอร์นี้วันนี้อองก็เริ่มแล้วนะคะตอนเช้าอองก็กินอาหารเช้านะคะทุกคนก็จะกินเป็นโยเกิร์ตนะคะกรีกโยเกิร์ตแล้วก็ เมล็ดพันธุ์พืชเมื่อวานออกกำลังกายนะคะตื่นมาวันนี้คือเมื่อยปวดเนื้อปวดตัวไปหมดเลยเพราะจากคนที่ไม่ค่อยออกกำลังกายนะคะส่วนมากก็แค่จะเดินขึ้นเขา หรือว่าว่ายน้ำเล่นฮูลาฮูปเล่นแบบนิดหน่อยนะคะแต่เมื่อวานจริงจังนะคะออกไปสี่สิบนาทีคือปวดเมื่อยไปหมดเลยวันนี้อยากกินอะไรอร่อยอร่อยขนมนะคะอองก็จะมาทำ เค้กกล้วยหอมนะคะ
ก็จะได้ประมาณนี้ เสร็จปุ๊บเอาไข่แดงลงไปเลยผสม คนให้เข้ากัน นี่ นี่ เราไม่ใส่น้ำตาลเพราะว่ากล้วยอ่ะคือมันสุกมากๆ มันสุกมากทุกคนสุกจนเละอ่ะคือมันหวานมาก
นะคะเดี๋ยวเราเอาเข้าไปอบกันเลย เสร็จแล้วนะคะเค้กกล้วยหอมของเรา แบบไม่มีน้ำตาลนะคะ healthy สุดๆของอองนะคะก็ง่ายๆนะคะทุกคนก็จะเป็นนมแอลมอนด์นะคะแล้วก็ใส่เม็ดเชียนะคะแล้วก็ เป็นธัญพืชอบกรอบนะคะอาหารเย็นวันนี้นะคะทุกคนตำถั่วนะคะแล้วก็ไข่ต้มมีผักนะคะเป็นแครอทนึ่งนะคะแล้วก็มีปลานะคะเนื้อปลาไม่ทานข้าวนะคะก็จะกินแบบนี้นะคะทุกคนการลดหุ่นนะคะทุกคนวันนี้อยากกินข้าวมากๆก็ตักข้าวไปนิดนึงนะคะก็ประมาณเท่ากำมือ แล้วก็ไข่ต้มนะคะแล้วก็ปลานะคะคือไม่ไหวแล้วต้องการข้าวหิวข้าวแล้วก็คลุกกับน้ำพริกนะทุกคนนี่แหละค่ะเช้าวันที่ห้านะคะทุกคนก็กินโยเกิร์ตนะคะโยเกิร์ตแบบไม่มีน้ำตาลนะคะแล้วก็โรย เมล็ดธัญพืชนะคะนิดหน่อยนะคะก็จะประมาณถ้วยน้อยๆนะคะถ้วยเล็กๆแค่นี้นะคะแล้วก็แอปเปิลหนึ่งลูกนะคะทุก
วันที่ห้านะคะทุกคนก็ยังอยู่ที่การลดน้ำหนักของเรานะคะอองก็ซื้อ เม็ดอะไรอะ ลูกอินทผลัมแห้งนะคะไปกินนะคะอินทผลัมแห้งเรากินได้นะทุกคนแต่ว่ากินวันละเม็ดเวลาเราต้องการอะไรหวานๆนะคะแล้วก็มีเนื้อไก่สับนะคะแล้วก็เป็นผักต่างๆแล้วก็ผลไม้นะคะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อว่าจะได้อะไร
นี่นะคะทุกคนของหวานของหวานของอองอองก็จะกินเป็นอะโวคาโดนะคะแล้วก็ใส่ น้ำตาลเทียมนะคะ <laughs> ก็ ตอนนี้อยากกินอะไรหวานๆนะคะก็เลยกินเป็นอะโวคาโดแล้วก็ใส่สุครีนนะคะอาหารเช้าวันที่หกนะคะทุกคนอองก็กินเป็นข้าวนะคะไรซ์เบอร์รี่แล้วก็ซุกินีนะคะผัดไข่แล้วก็ใส่ไก่สับนะทานอาหารเย็นค่ะทุกคนก็จะเป็นส้มตำนะคะ แล้วก็ ใส่น้ำปูนะคะมันก็เลยออกสีดำๆนะคะแล้วก็ไข่ต้มหนึ่งฟองอกไก่ย่างนะคะอองก็จะใส่เป็น black pepper นะคะแล้วก็ใส่เป็นเกลือนิดหน่อยนะคะก็นี่นะคะอาหารเย็นนะคะสวัสดีค่ะ อองก็เพิ่งออกกำลังกายเสร็จนะคะวันนี้ออกไป ออกกำลังกายตามคลิปวิดีโอใน YouTube นะคะสามสิบนาที แล้วเดี๋ยวอองก็ จะไปเล่นฮุลาฮุปต่ออีกสามสิบนาทีนะคะทุกคน นะคะทุกคนวันนี้ก็เป็นวันที่หกนะคะ เราก็มาเช็คน้ำหนักของอองนะคะ น้ำหนักของอองก็หายไป สามจุดห้า กิโลค่ะทุกคน เช้าวันนี้นะคะ กับบรรยากาศหิมะตก ก็กินข้าวต้มไรซ์เบอร์รี่นะคะ อองก็ใส่ไอ้นี่ไปด้วยใส่อะไรวะ ใส่ ขิงนะคะ
เพิ่มความหอมข้าวต้มหมูสับข้าวไรซ์เบอร์รี่นี่แล้วก็แอบใส่น้ำมันกระเทียมไปนิดนึงเพื่อเพิ่มความหอมนะคะทุกคนแล้วก็ไม่เคร่งมากนะคะรสแบบสบายใจแบบชิวๆ
วันนี้อยากกินหอยแมลงภู่นะคะทุกคนนี่ก็ได้มาจากร้านซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะที่นอร์เวย์ก็จะเป็นแมลงภู่นะคะสดๆเลย มันจะลูกเล็กๆนะคะ ที่หอยหอยแมลงภู่ที่นอร์เวย์แต่ว่าหวานมากทุกคนอร่อยมากบอกเลยมาทานอาหารเย็นกันค่ะทุกคน หอยแมลงภู่นะคะ ตักมาแค่นี้ จริงๆอะมีอีกเยอะมีอีกหม้อหนึ่งแต่องจะทานแค่นี้นะคะ อันนี้คือทานคนเดียวนะจ๊ะ นี่ทานข้าวมื้อเดียวก็ต้องจัดไปจุกๆหนักๆไปเลยจ้า ขอตัวไปทานข้าวกันนะคะ ตอนนี้นะคะองก็ ออกกำลังกายเสร็จแล้วนะคะสามสิบนาที เหนื่อยมากทุกคน แต่องก็จะสู้นะคะ องจะสู้เพื่อตัวองเองแล้วองก็จะทำให้พวกคนที่ชอบทักองว่าอ้วนนะให้มันเห็นซะว่าถ้าองจะทำอะไรแล้วองจะทำได้แต่ที่องอ้วน เพราะองชอบกินแล้วองไม่อยากลดน้ำหนัก แต่ตอนนี้องจะลดให้ดูนะคะ จะลดให้ดูว่าถ้าอองตั้งใจทำอะไรอองทำได้ แต่ถ้าอองไม่ทำคืออองไม่ทำนะคะ คือจะเอาหุ่นเพรียวๆเรียวๆไปตบหน้าพวกที่ชอบทักว่าอ้วนอ้วนจัง แหม ทักคนอื่นแต่ไม่ดูหน้าตัวเองแล้วไม่ดูหุ่นตัวเองด้วย อาหารเช้าโยเกิร์ตนะคะหนึ่งถ้วยแบบนี้โยเกิร์ตแบบไม่มีน้ำตาล แล้วก็เมล็ดธัญพืชนะคะ แล้วก็กล้วยค่ะ อาหารเที่ยงวันนี้นะคะ ทุกคนนี่ก็จะเป็น ยำปลากระป๋องนะคะ อยากกินอะไรเผ็ดๆแซ่บๆนะ แล้วตอนนี้ดู TikTok คือเขาฮิตกินยำปลากระป๋องมากก็เลยเอาปลากระป๋องมายำนะคะ แล้วปลากระป๋องมีประโยชน์ด้วยมีโอเมก้าสาม พร้อมกับข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะสองช้อน แล้วก็อกไก่ย่างนะคะ ที่เหลือจากเมื่อวาน วันนี้ทำน้ำเงี้ยวนะทุกคน วันหยุดอยากกินอะไรแซ่บๆ เดี๋ยวจะให้ดู เจ้มจนมาก น้ำเงี้ยว ทุกคนคะวันนี้นะคะก็เป็นวันที่สิบแล้วนะคะ ที่อองเข้า process การลดน้ำหนักนะคะ อองก็กะว่าอองจะทำประมาณ สองถึงสาม เดือนนะคะ แล้วก็มาดูกันว่าน้ำหนักอองลงไปเท่าไหร่นะคะ
ตอนนี้นะคะก็อองทำมาได้สิบวันแล้วน้ำหนักของอองนะคะก็ลดไปสี่กิโลนะคะแต่ว่าทุกคนต้องบอกเลยว่าอองทำอ่ะคืออองทำ ไอ เอฟ ควบคู่ไปด้วยนะคะก็คือ สิบหกทับแปดนะคะแล้วก็อองทานอาหารนะคะได้แค่ภายในเวลาแปดชั่วโมงแล้วก็สิบหกชั่วโมงนะคะก็แค่ดื่มน้ำเปล่าก็ตามในอินเทอร์เน็ตอองก็ดูในอินเทอร์เน็ตมานะคะทุกคนแล้วก็ ถ้าวันไหนอองไม่ได้ไปทำงานอองก็จะออกกำลังกายตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นนะคะก็คือออกกำลังกายสองครั้งนะคะแล้วก็ควบคู่กับการเล่นฮูลาฮูปไปด้วยแต่ว่าถ้าวันไหนอองไปทำงานนะคะตอนเช้าอองก็ไม่ออกกำลังกายอองก็จะตื่นเช้ามาดื่มน้ำดื่มน้ำดื่มน้ำนะคะแล้วก็ไปทำงานบอกเลยว่าเหนื่อยมากๆทุกคนเพราะว่าด้วยความที่เราแบบเคยชินเนาะเรากินข้าวทุกเช้าก่อนที่เราจะไปทำงานแต่พอเราไม่ได้กินข้าวแล้วเราก็ต้องดื่มแค่น้ำแล้วเราไปทำงานเนี้ยคือมันเหนื่อยมากทุกคนคือแบบว่าเมื่อไหร่มันจะเที่ยงวะเมื่อไหร่ฉันจะได้กินข้าวอะไรเงี้ยคือมันหิวมากๆมันโหยมากๆแต่ว่าพอเราเริ่มทำไปสักอาทิตย์หนึ่งอะเราก็เริ่มชินแต่ก็มีเป็นบางวันนะคะที่แบบว่าอุ้ยเหนื่อยจังเลยอยากกินข้าวแล้วอะไรเงี้ยแต่ถามว่าตอนนี้นะคะก็พอลงตัวแล้วแล้วก็พอไม่ค่อยอยากกินอะไรที่มันหวานอองเป็นคนที่ติดกินหวานมากอองถึงอ้วนเร็วนะคะเพราะว่าเวลาอองกินข้าวเสร็จอะอองจะชอบกินช็อกโกแลตกินขนมกินนู่นกินนี่นะคะเลยทำให้อองเป็นคนอ้วนนะคะอ้วนเร็วอ้วนเร็วมากๆแล้วอองจะบอกว่าตอนที่เรากินอะคือมันขึ้นเร็วมากทุกคนคือน้ำหนักขึ้นขึ้นเร็วมากน้ำหนักตัวขึ้นเร็วมากแต่พอเราจะลดนะทุกคนคือมันทรมานมากอองบอกเลยคือมันลดยากมากๆช่วงแรกๆนะคะอองจะกินแค่ไข่ต้มแล้วหลังจากนั้นนะคะอองก็จะคือแบบไม่ไม่เผาไม่หักโหมเกินไปอองก็จะกินเป็นพวกแบบว่าผักมั่งข้าวนิดหน่อยอะไรเงี้ยเป็นปลาเป็นเนื้อหมูเป็นอะไรมั่งนะคะแต่ว่าช่วงแรกๆคืออองกินไข่ต้มแล้วก็กินผักเน้นไข่ต้มแล้วก็ผักอะไรเงี้ยนะคะทุกคนแต่ว่าตอนนี้ก็คือแบบว่ารู้สึกว่าพอใจไหมก็ยังไม่พอใจนะคะแต่อองก็คิดว่าอองคงไม่ผอมเท่าตอนแบบอองเป็นสาวๆนะตอนอองสาวๆอะไรเงี้ยตอนยี่สิบนิดๆคงไม่ได้ถึงประมาณนั้นแล้วอะไรเงี้ยคือคือตอนสมัยช่วงนั้นอะเวลาอองผอมมาหน้าอองจะตอบเลยอองไม่เคยทำโบท็อกซ์ไม่เคยฉีดโบท็อกซ์ไม่เคยอะไรเลยนะทุกคนเพราะว่า คืออองอะผอมเป็นคนที่ผอมมากเป็นคนที่กินอะไรก็ไม่เคยอ้วนเลยคือผอมมาตลอดแต่พออายุสามสิบ up นะคะทุกคนก็ทำให้กินอะไรก็คือแบบมีเอฟเฟกต์ก็คือกินอะกินอาหารแล้วก็ไม่ค่อยย่อยสมัยก่อนอองก็กินเยอะนะแต่ก็ไม่ค่อยอ้วนแต่พอสามสิบนะคะสามสิบปุ๊บเนี่ยก็คือน้ำหนักอะมันจะมันจะขึ้นเร็วมากๆแล้วก็ขึ้นเร็วง่ายมากนะคะอองก็คือเผลอตัวเผลอใจหนึ่งสามีอองเป็นคนชอบกินสองอองก็เป็นคนชอบกินเวลาไปเที่ยวไปทำอะไรนะคะก็จะหาร้านอร่อยร้านเด็ดๆแล้วก็กินกันนะคะก็เลยทำให้แบบว่าเสียงดังนิดนึงนะทุกคนสามีเล่นเกมแล้วก็แล้วก็จะทำให้อองเป็นคนที่แบบว่า กิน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 หาของกินแล้วสามีก็ชอบกินเหมือนกันเวลาไปเที่ยวก็จะสรรหาร้านไหนเด็ดร้านไหนดังร้านไหนอะไรยังไงคือแบบเป็นคนชอบกินมากเอาอย่างนี้ดีกว่าแล้วน้ำหนักก็เลยขึ้นเร็วนะคะภายในสามสี่ปีให้หลังนี้นะคะก็อ้วนอ้วนอ้วนตัวแตกเลยแต่ถามว่าอองจะที่อองลดอองจะทำให้ลดจนผอมเหมือนตอนอองสาวๆไหมคือมันคงทำไม่ได้แล้วมันคงเป็นไปไม่ได้เพราะอองก็ต้องมีชีวิตนะคะทุกคนไม่สมัยก่อนก็คือไม่ได้ทำอะไรเนาะอยู่บ้านคือมันจะไม่กินข้าวไม่อะไรก็ได้นะแต่ตอนนี้ก็คือแบบมันต้องกินข้าวแล้วอองก็ต้องทำงานคือถ้าไม่ทานข้าวไม่ทานอะไรเลยทำงานคืออาจจะทำให้น้องตายได้นะทุกคนเพราะฉะนั้นนะคะอองทำงานอองใช้แรงแล้วก็เดินบ่อยนะคะก็คืออย่างที่ทุกคนรู้ว่าอองทำงานเป็นเชฟนะคะทำอาหารก็ต้องใช้พลังงานต้องเดินต้องทำนู่นทำนี่นะคะก็ถ้าจะไม่ให้กินเลยมันก็เป็นไปไม่ได้อองก็เป้าหมายของอองอองจะลดให้ จะลดอีกประมาณ หกถึงเจ็ด โลนะคะภายในสองเดือนนี้ก็จะพยายามทำให้ได้แต่ถ้าไม่ได้อองก็จะไม่เครียดก็ไม่เป็นไรนะคะก็ยังดีกว่ากว่าตอนที่กลับมาจากไทยใหม่ๆเพราะว่าตอนที่กลับมาจากไทยใหม่ๆคือรู้รู้ตัวเองเลยว่าหน้าจะแตกตัวบวมมากนะคะคือแบบตัวบวมมากแต่ก็ นั่นแหละค่ะ <laughs> ก็รู้ว่าอ้วนนะแต่เราคือมีคนทักเยอะว่าแบบทำไมอ้วนขึ้นทำไมอ้วนขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบเราก็รู้ว่าเราอ้วนแต่แต่ตอนนั้นเรายังไม่อยากลดไงทุกคนเราก็เลยไม่ได้ทำอะไรกับการที่มีคนมาทักเราว่าเราอ้วนใช่ไหมเราก็แบบเฉยๆอะไรเงี้ยแต่พอวันนึงที่เรารู้สึกว่าเออเราจะเราจะ keep going แบบนี้ไม่ได้เราจะกินแบบนี้เราจะแบบไม่ออกกำลังกายไม่อะไรแบบนี้มันไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยก็เลยตั้งใจว่าเออฉันจะลดแล้วก็ลดเพื่อตัวฉันเองแล้วก็อยากให้เรามีสุขภาพดีอะไรเงี้ยด้วยนะคะก็นั่นแหละเป็นสาเหตุที่เราลดน้ำหนักโอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่า อองจะทำได้ มากแค่ไหนอองจะทำได้มากแค่ไหนแล้วก็ผลออกมาจะเป็นยังไงนะคะทุกคนอองเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะในการลดน้ำหนักคืออองอะก็ไม่ได้เก่งอะไรเนาะอองก็ตั้งแต่เกิดมาก็ไม่เคยพยายามลดน้ำหนักเลยคือไม่เคยอ้วนอะไรอย่างนี้แล้วก็ครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกนะคะของอองในการลดน้ำหนักทุกคนเป็นกำลังใจให้อองด้วยแล้วอองก็จะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะให้ทุกคนทำได้นะทุกคนเราจะสู้ไปด้วยกันนะคะ
เดี๋ยวอองจะมาอัปเดตผลนะคะ ในตอนครบสองเดือนค่ะ ขอตัวไปออกกำลังกายก่อนทุกคน นี่ทุกคนอาหารเช้าของออง เด็กอ้วนอาหารเช้าของเด็กอ้วนค่ะ ทุกคนวันนี้อยากกินอะไรแซ่บๆนะคะตำถั่วไข่ต้มแล้วก็ข้าวกล้องค่ะนี่ร่างกายอยากกินอะไรแซ่บๆนะคะอองก็เลยทำซุปหม่าล่านะคะอันนี้เป็นผงหม่าล่าสำเร็จรูปนะที่องซื้อมาจากไทยแล้วก็ใส่เส้นบุกแล้วก็ใส่ผักนะคะทุกคน อาจจะมันนิดนึงนะแต่เราก็ต้องกินมั่งละเนาะทุกคนเนาะไม่ใช่แบบจะลดน้ำหนักคือแบบจะเคร่งครัดอะไรมากมายแล้วก็ลดมากกินมากนะคะผ่อนคลายมากนะคะนี่ทุกคนวันนี้อองจะทำแกงส้มปลาโคดนะคะคือปลาหิมะนั่นเองนี่คุณสามีได้มาสดๆเลยอองก็จะทำแกงส้ม น่าทานมากแกงส้มหน่อไม้ดอง นี่ได้พริกแกงมาจากเมืองไทยนะคะ หอมมากทุกคนบอกเลยพริกแกงร้านคือหอมอร่อยมาก โอเคทุกคนน้ำเดือดปุดๆแล้วนะแล้วก็จะใส่ปลาลงไปเลย
นี่ตรงหัวปลานี่คือที่สุดสุดยอดมาก มันมันนะทุกคนแล้วดุนะอืมคุณขา นี่นะจ๊ะ นี่นะจ๊ะเดือดปุดๆไปเลยจ้า เดี๋ยวเราก็จะปิดฝาหม้อนะคะ โอเค
เสร็จแล้วค่ะทุกคนแกงส้มของอองแกงส้มปลาคอสแล้วก็ใส่หน่อไม้ดองคืออร่อยมากทุกคนอาหารเย็นวันนี้นะคะไข่เจียวนะคะข้าวกล้อง แล้วก็แกงส้มปลานะคะใส่หน่อไม้ดอง เด็ดน้ำหนักค่ะทุกคนนี่เป็นอาทิตย์ที่สามแล้วนะคะ เย่น้ำหนักลงไปแล้วสี่กิโลกว่านะคะทุกคน วันนี้อยากกินผัดซีอิ๊วมากทุกคนทำผัดซีอิ๊วใส่ผักเยอะๆนะคะนี่เลย ผัดซีอิ๊วจ้า น่าทานมาก ขอตัวไปทานผัดซีอิ๊วกันนะจ้า วันนี้เราจะมา อัปเดตหุ่นนะคะหลังจากที่เราลดไป หนึ่งเดือนกว่าๆนะคะ
นี่ค่ะก็รู้สึกว่าร่างกายกระชับขึ้นนะคะแล้วก็หุ่นหุ่นอะไรก็ดี ถ้าวันไหนที่เราไม่ได้ทำงานนะคะตื่นเช้ามาอองก็จะออกกำลังกายก่อนที่จะทานอาหารเช้า นี่ตูด กางเกงเริ่มหลวมแล้วนะคะเพราะว่าตอนที่ซื้ออะ ซื้อตอนที่ น้ำหนักลดไปประมาณ สองสาม โลนะคะก็เลยซื้อไซส์นี้ไซส์ M แต่ตอนนี้คือหลวมมากนี่ค่ะ
มาทานอาหารเช้ากันนะคะทุกคนวันนี้ผัดผักนะคะใส่หมู ไม่ใส่น้ำมันนะคะใส่น้ำวันนี้เราทานขนมจีนน้ำยาตีนไก่นะคะทุกคนแล้วก็ตามด้วยผลไม้แคบหมูนี่เลยค่ะอาหารเย็นของอองวันนี้น่าทานมากกินบ้างลดบ้างเพิ่มบ้างนะคะน้ำหนักตัว อัปเดตน้ำหนักนะคะทุกคน ตอนนี้อยู่ที่ ห้าสิบสองจุดแปด แล้วเย้ นี่หนึ่งเดือนนะคะทุกคนอองลดไปได้ห้ากิโลค่ะ Good morning ค่ะอาหารเช้าวันนี้นะคะโยเกิร์ตแบบไม่มีน้ำตาลนะคะ หนึ่งถ้วยแล้วก็นมจืดนะคะที่ low fat ผลไม้นิดหน่อยนะคะ ทานข้าวตอนเที่ยงค่ะ อาหารเย็นวันนี้นะคะ ผัดผักรวมใส่เส้นบุค่ะ แล้วก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดนิดหน่อย <laughs> อยากกินอะไรแซ่บๆ นี่แหละค่ะ นี่นะคะทุกคนก็คืออาหารที่องซื้อมาเป็นอาหารเพื่อสุขภาพ เพราะตอนนี้องกำลังลดน้ำหนักก็อย่างที่ทุกคนรู้ แต่องก็ติดอยากกินขนม แต่ขนมอันนี้คือกินได้นะทาโร่ดู
ไม่มี fat ไม่มีอะไร แต่เราก็ไม่สามารถกินได้ทีละเยอะแล้วก็กินนิดหน่อยแบบแก้กระหายให้แค่กระหายพอ แล้วก็ได้เส้นหมี่เกาหลีมานะคะอองเคยกินที่เมืองไทยอองไปเที่ยวนะคะแล้วก็กินหมี่คือหมี่อ่ะเป็นหมี่เกาหลีเขาเอามายำวุ้นเส้นคืออร่อยมากก็อันนี้ไม่มีกลูเตนนะคะ gluten free ก็คือไม่มีแคลอรี่ไม่มีอะไร อันนี้ก็เหมือนกันนะคะกินแล้วไม่อ้วนทุกคน เดี๋ยวจะให้ดูข้างหลังนี่นี่ตรงนี้ดูดูดูนี่ fat ศูนย์ คาร์โบไฮเดรต คาร์โบไฮเดรตมีแค่สามเองนะคะต่อกรัมนะคะสามจุดหกกรัม แล้วก็คือดีทุกคนดูน้ำตาลโปรตีนไม่มีคือมันผอมกินแล้วผอมอันนี้มันเป็นวุ้นเส้นกรุบกรุบกรุบอันนี้ซื้อมา แต่อันเนี้ยไม่ผอมแน่แต่อองอยากกินคือไม่ใช่ว่าเราจะลดหุ่นอย่างเดียวนะทุกคนเราก็ต้องมีเวลาที่แบบว่า enjoy กับอาหารบ้างอันนี้อองก็ซื้อเส้นใหญ่มาจะทำราดหน้ากินราดหน้าทุกคนนี่นะคะก็ได้ของประมาณนี้เป็นครั้งแรกที่ไปโอยซุนแล้วได้ของน้อยมากของกินน้อยมากปกติถ้าใครติดตามอองก็จะรู้ว่าอองซื้อของเยอะมากแต่เพราะว่าเรากำลังลดน้ำหนักนะทุกคนก็เลยได้มาแค่นี้และนี่ก็คือสาหร่ายกินนะคะเวลาหิวนี่นี่คือขนมของคนลดน้ำหนักจ้าโอเคค่ะ
ประมาณนี้ค่ะ อาหารเที่ยงนะคะทุกคนอาหารเย็นวันนี้นะคะ ทุกคนกินผักสลัดแล้วก็แอบกินแคบหมูนะคะ คือต้องกินทุกคนคือร่างกายมันเราจะผอมอย่างเดียวไม่ได้นะคะ เราต้องมีอะไรที่แบบว่า นะ ก็ลดมาครึ่งทางแล้วนะคะ ก็ขอกินอะไรแซ่บๆหน่อย แล้วก็ จะตั้งใจออกกำลังกายให้หนักกว่าเดิม วันนี้กินส้มตำนะทุกคนอยากกินไส้กรอกด้วย อาหารเย็นค่ะทุกคนสลัดแล้วก็ไก่ย่างนะคะแอปเปิลหนึ่งลูกแล้วก็ ไข่ไก่สองฟองครึ่งนะคะ นมแอลมอนด์ค่ะ ทานข้าวนะคะ หลังจากที่ออกกำลังกายเสร็จจ้า อาหารเย็นวันนี้นะคะ ก็คือขาไก่แล้วก็น้ำพริกนะคะ น้ำพริกปลาร้าสับนะคะ แล้วก็ผักต้มมีผักสดด้วยนะคะ แล้วก็จะกินข้าวนิดนึงนะคะ ทุกคนวันนี้หิวข้าวมาก เราไม่เน้น ลดให้เร็วนะคะ เราเน้นประสิทธิภาพนะคะ ลดช้าหน่อยแต่ก็ไม่เหนื่อยจนเกินไปนะคะ ไม่หักโหมจนเกินไปนะ เพราะว่าอองต้องทำงาน แล้วเวลาอองทำงานนะ ร่างกายของอองก็ต้องการอาหารนะคะ ทุกคนนี่คือขนมที่อองกินนะ เวลาที่อองอยากกินแบบของทอดๆอะไรอย่างเงี้ย
ก็จะเป็นขนมแบบนี้อองไม่รู้ว่าที่ไทยมีหรือเปล่านะแต่ว่าอันนี้ที่อองกินก็คือแบบว่ามันไม่ไม่ทำให้เราอ้วนมากเท่าไหร่นะคะแต่ก็ถามว่าอ้วนไหมมันก็อ้วนแหละแต่มันก็ดีกว่าประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะแล้วก็คือมันอร่อยทุกคนมันเป็นแบบมันเป็นแบบโฮลวีตนะมันก็จะแข็งๆกรุบๆนิดนึงกินแรกๆอาจจะไม่อร่อยเท่าไหร่แต่พอกินไปแล้วมันเพลินดีนี่เวลาอองต้องการกินมันฝรั่งทอดอะไรทอดอองก็จะกินแบบนี้นะคะทุกคนไม่ได้โฆษณานะแต่ว่าบอกเลยว่าอร่อย
นี่ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคน มันก็จะมีรสเผ็ดนิดหน่อยนะคะ เปิดออกมาคือหอมชีสมากๆ คือดี ดีต่อใจ อาหารเย็นวันนี้นะคะ อยากกินอะไรแซ่บๆนะ อองก็เลยตำส้มตำนะคะ แล้วก็มีพริกมีผัก เป็นเนื้อแกะนะคะ เนื้อแกะแห้ง นี่นะคะ กินง่ายๆนะคะ แบบนี้เลย อองทำเยอะนะคะ เพราะว่าอองจะทำเผื่อพรุ่งนี้ด้วย จะได้ไม่ต้องทำอาหารนะคะนี่ก็จะเป็นไก่สับนะคะ ใส่พริกไทยนะคะ สับสับสับ แล้วก็ใส่พริกไทย ใส่เกลือนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ใส่ไข่ อาหารเย็นก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน คนวันนี้อองทำเค้กนะคะ จะเอาไปกินที่บ้านคุณพ่อสามีทำชีสเค้กหน้าไหม้ นี่ ก็ต้องมีลดบ้างเพิ่มบ้างนะคะ น้ำหนักทุกคน ให้ดูหอมมาก น่าทานมาก แต่งด้วยสตรอเบอรี่นะคะ วันนี้เพราะว่าสตรอเบอรี่ช่วงนี้ที่นอร์เวย์ถูกมาก นี่นะคะ น่าทานไหม ทานอาหารเช้าด้วยกันนะคะทุกคนวันนี้ก็น่าทาน <laughs> หน้าตาอาหารก็จะประมาณนี้นะคะ วันนี้อองทำ น้ำพริกเห็ดหอมนะคะ กินกับไข่ต้ม แล้วก็มีผักนะคะต่างๆ ก็คือจะเน้นกินผักนะคะ ข้าวเหนียวก็จะกินได้ประมาณนิดนึงนะคะ แล้วก็กินเสร็จอองก็จะตบท้ายด้วยถั่วนะคะ ถั่วต้ม นี่ถั่วต้มร้อนๆเลย ทุเรียนสักนิดหน่อยนะคะ แล้วก็มีแตงโมเอามาแต่งเป็น prop นะคะ อาหารเช้าตอน เวลาเที่ยงครึ่งนะคะ ก็จะประมาณนี้ทุกคน คืออองยังกินทุกอย่างทำอะไรเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าแค่ลดปริมาณการกินให้น้อยลง แล้วก็เลือกกินมากขึ้นนะคะ ทุกคนไม่กินของมันของทอด คือกินได้แหละ แต่ก็นานๆที แต่เราก็จะเน้นเป็นพวกผักผลไม้ แล้วก็ ถั่ว ช็อกโกแลตอองก็กิน แต่อองก็จะเน้นที่รสไม่ค่อยหวานมากนะคะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้หลังจาก มาอัปเดตนะคะ หลังจากที่ลดไปแล้วหกโลกว่านะคะ อาหารก็จะประมาณนี้นะคะ ไปทานข้าวก่อนนะ ทุกคนหิวมาก เที่ยงครึ่งแล้วยังไม่ได้ทานข้าวเลย อัปเดตหุ่นนะคะ ทุกคนหลังจากที่ ลดมาแล้วสองเดือนนะคะ น้ำหนักก็ลดไปหกกิโลนะคะ นี่คือหุ่น ของออง ก็คือมันก็จะดู firm ๆขึ้นนะคะ ก็ น้ำหนักลดไปหกกิโล
ช่วงหน้าท้องอะไรเงี้ยก็คือแบบ โอเคมาก เริ่มจะมีความเห็นลงเห็นร่องนิดนึงเพราะว่าอองออกกำลังกายทุกวันนะคะอย่างน้อยวันละสิบห้านาทีนะคะ แล้วก็อองไม่ได้กินแบบว่า clean ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าอองกินแบบ balance นะทุกคนก็คือแบบวันไหนที่หลุดก็คือกิน กินอยากกินอะไรก็กินอ่ะเออพูดอย่างนี้ดีกว่านี่ก็จะประมาณนี้ มันก็ยังมีเซลลูลงเซลลูไลท์แต่ว่าอันนี้มันเอาออกยากนะเพราะว่า เราไม่ได้แบบว่า train แล้วก็ไม่ได้จ้างคนมา train เราก็ทำเองที่บ้านนะคะทำมั่วๆเปิดคลิปดูใน YouTube ไปทุกคนคือสองอาทิตย์แรกตอนที่อองตั้งใจจะลดหุ่นนะอองก็ไปอ่านวิธีลดหุ่นแบบรวดเร็วนู่นนี่นั่นอองมาทำตามอองบอกเลยทุกคนว่าไม่มีการลดหุ่นที่รวดเร็วการลดหุ่นที่รวดเร็วคือการไม่กินอะไรเลยซึ่งอองทำไม่ได้อองเป็นคนชอบกินมากและติดหวานมากชอบกินช็อกโกแลตเพราะฉะนั้น อองก็เลยใช้วิธีการเดินสายกลางนะทุกคนก็คือแบบว่า กินให้มันดีขึ้นนิดนึงไม่ใช่แบบว่าตัดของหวานตัดอะไรนะก็คือกินให้มันดีขึ้นแล้วก็ ออกกำลังกายบ้างเวลาเราอยู่บ้านอะไรเงี้ยแล้วก็ออกกำลังกาย อย่างไม่ได้เลยนะวันไหนที่ขี้เกียจมากๆก็คือสิบนาทีแปดนาทีเก้านาทีก็คือจบเริ่มมีลงมีร่องนะเห็นไหมทุกคนเริ่มมีร่องละแต่ว่าอองไม่ได้ลดเพื่อที่จะให้มันมีซิกพงซิกแพคอะไรนะอองลดเพราะว่าหลังจากที่อองกลับมาจากไทยอองกินเยอะมากแล้วคือรู้สึกว่าตัวมันแน่นๆไปนะคะอองก็เลยลดแล้วก็มีคนทักเยอะซึ่งก็เลยลดให้ดูว่าเออฉันทำได้ถ้าฉันทำได้คนอื่นก็ทำได้ทุกคนเดี๋ยวอองจะพยายามถ่ายรวบรวมนะคะว่าอองกินอะไรบ้างในแต่ละวันให้ทุกคนดู
อัปเดตน้ำหนักกันทุกคน วันนี้อยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดจุดสี่ นะคะ